สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เฟย์เพิ่งซื้อไข่อีสเตอร์มานะคะ ในในกล่องเนี้ยมีไข่อีสเตอร์สามฟองนะคะ เฟย์เลือก Disney Princess นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไร เจ้าหญิง ยุบขึ้นมานิดนึง
อืม
เคลือบช็อกโกแลตนะคะ
ไม่ดูเปลือกเลยเหรอว่าเปลือกห่อเป็นยังไงกาย
กระเทาะนะคะ โอ้ แล้วก็วิธีแกะนะคะ แกะอย่างนี้ค่ะกระเทาะเปลือกข้างหลัง ต้องเป็นด้านนี้ด้วยนะคะ แรงๆค่ะ กระเทาะแรงๆอย่างนี้ แล้วมันก็จะแง้ออกมาอย่างนี้ โอ้เราได้ซินซินเดอเรลล่า ตัวอย่าง
อืมอืมตัว
มีเก้าตัวนะคะ ต่อไปเรามาแกะ
โชว์เร็ว
ต่อไปเราไปแกะอีกอันนึงเลยนะคะ
ให้ดูเปลือกก่อนสิลูกดูเปลือกก่อนเปลือกดูเปลือกก่อน
ตอนนี้
ดูเปลือกเป็นรูปอะไร
เราจะได้สโนไวท์นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไรก็ ดูตรงนี้ กระเทาะอีกนะคะ กระเทาะง่ายมากเลย แกะเหมือนเดิมค่ะ มันก็กระเทาะเหมือนเดิมนะคะ อือ แล้วมันก็จะแง้ออกมาตรงนี้เราก็แกะไปเลย แอเรียลค่ะ มาค่ะตัวอย่างเหมือนเดิมค่ะ
ไหนยังไม่เห็นเลย
ตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ มีเก้าตัวค่ะ
ไหนอ่ะ อืม
เนี่ยค่ะ ต่อไป
ดูก่อนดูดูเจ้าหญิงก่อนอืม
ข้างหน้า ข้าง ข้างหน้าเป็น เป็นซินเดอเรลล่านะคะแต่ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไร เทียบช็อกโกแลตเหมือนเดิม ช็อกโกแลต เหมือนมาเหมือนเดิม ค่ะเราได้ซินเดอเรลล่าอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ มีสามตัวเลย ต่อไปก็ตัวอย่างเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะนี่ก็รวบรวมช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เปลือก เอาละค่ะขอบคุณนะคะ